สวัสดีครับท่านผู้ชม แลงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กลับพามาดูอะไรที่เป็นแบบเรียบๆง่ายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อะไรคือเรียบๆง่ายๆคุณตาวิถีไทยเรียบๆง่ายๆในที่นี้ก็หมายความว่าสีของต้นไม้มงคลนี่เป็นสีแบบอ่อนๆโทนแบบซอฟต์ๆ <laughs> โทนแบบบดจัดบดจานเนาะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งนู้นนี่สีของเรานี่ ที่ มีน้ำค้างอยู่บนต้นบอนด้วยท่านผู้ชมเอ้ย นี่กำลังเล็กๆอันนี้กำลังสวยกำลังสวยเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใบตัวนี้แห่งเต็กนี่ใบตัวนี้ สีอยากออกชมพูชมพู ปาทิโทงามขนาดเบิ่งนู้นนี่ลาว ด้านขอบนี่เป็นสีเขียว ตรงกลางเป็นสีชมพูเห็นบ่นี่ แล้วก็ มีร่องด้วยนะร่องนี่ร่องแล้วก็มีคล้ายๆนี่คล้ายๆ รูปหัวใจปาทิโท ท่านผู้ชมเอ้ย บอนสีหยังคือเป็นสีแบบละเมียดละไม สีที่เป็นตาหักเป็นตาแพง บางคนก็บอกว่าโอ้บอนสีตัวนี้ แม้ว่าจะไม่มีสีจัดจ้านเหมือนบัวเหมือนบอนตัวอื่นแต่เขาก็เป็นราชินีแห่งใบไม้แหละท่านผู้ชมเนาะ ราชินีแห่งบอนสีนี่บ่ว่าสิเป็นสีใด ก็เป็นไม้มงคลเบิดท่านผู้ชมเลย บัดนี้คนที่ เฮ็ดเกี่ยวกับสวนนี่เนาะสวนขายเกี่ยวกับพวกต้นไม้นี่บางคน รวบรวมบอนสีทุกชนิดนะมาไว้ในกระโจมแล้วก็ติดประกาศไว้นะ บ้านบอนสีเพิ่นว่าปา ทุกชนิดทุกประเภท ล้วนแล้วแต่เป็น ตัวที่มีคุณค่ามีราคามีหายากหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีสันเนาะท่านผู้ชมงามงามงามตัวนี้นี่เก่าแก่แหละตัวนี้ แต่ก็เป็นใบเก่าแก่ที่มีคุณค่าได้ท่านผู้ชมเอ้ยก็ยังถือว่าเป็นบอนสีอยู่เนาะท่านผู้ชม <laughs> เป็นความงามชั่วโมงภาษาไทยคุณครูยกต้นบอนสีนี่เขามากระถางงามๆนักเรียน มันว่า พวกเธอรู้จักต้นบอนอันนี้ไหมเหมือนว่าต้นอันนี้ไหม รู้จักครับนักเรียนยกมือขึ้นทั้งหลังเจ้าจุกนะ ต้นบอนสีใช่ไหมครับคุณครูถูกต้องถูกต้องนะบอนสี ราชินีแห่งใบไม้เอาพวกเธอหยิบกระดาษดินสอขึ้นมานะแล้วก็วาด วาดแล้วก็ระบายสีให้สวยๆนะพวกเธอนะ ระบายสีให้สวยๆเพราะว่าต้นบอนอันนี้นี่เขามีสีสันที่สวยงามเห็นไหมนี่เป็นรูปหัวใจด้วยนะเป็นรูปหัวใจด้วย ปฏิโทแม่นบอกคุณครู วาดเนี่ยไม่ยากเป็นวาดรูปหัวใจแต่เวลาระบายสีนี่คุณครูเอ้ยเพิ่นว่านี่ แต้มสีนี่ให้มันเลื่อมกันนะแต้มสีให้มันเลื่อมกันนี่มันยากมันยากมันยากโดยเฉพาะโตที่กำลังสิละอ่อนขึ้นมาใหม่ๆนะปาทิโทต้นนี่ มีความแข็งแรงได้ท่านผู้ชมสังเกตเบื้องนี่เนี่ยมันบอก มีความแข็งแรงแข็งแรง ทนต่อโรคภัยนอกจากเขาสิ ชราภาพไปเองนะคือตัวนี้ชราภาพไปเองก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เบิดชั่วโมงศิลปะ คุณครูให้วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ้าวต่อไปเป็นชั่วโมงภาษา นะ ศิลปะภาษา พวกเธอเขียนคำว่าบอนสีราชินีแห่งใบไม้นี้นะแล้วก็มีภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส ภาษายุโรปแม่นบอกภาษายุโรป <laughs> บ่มี ภาษาเวียดนามภาษาจีนนะเขียน แล้วก็เขียนลงไปตรงที่ภาพที่พวกเธอระบายสีนี่แหละนะที่พวกเธอวาด แล้วก็เอาไปประดับข้างฝาว่านี่เป็นผลงานของพวกเธอ บอนสีราชินีแห่งใบไม้และก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสและก็ภาษาจีนนะโอ้ได้การเวลาใหญ่ขึ้นมาก็มาเบิ่งผลงานของตัวเอง <laughs> คุณครูให้เต็มคุณครูให้เต็ม บัดนี้ ผู้จัดการโรงแรมผู้จัดการรีสอร์ท เข้ามาเอาอันนี้มาประดับไว้นะประดับไว้ตรงบริเวณที่มีน้ำตก จอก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  มีโขดหินพร้อมมีโขดหิน แล้วก็มีปลาว่ายไปว่ายมาตรงบริเวณป้ายทางเข้ารีสอร์ททางเข้าโรงแรม ทางเข้าบ้านพักโฮมสเตย์มีโขดหินมีป่าแล้วก็มีต้นไม้อื่นๆแซมๆนะก่อนที่สิข้างบนสิเป็นทั้งเทิงสิเป็นป้ายนะป้ายทางเข้างาม มันเป็นไม้มงคลและก็เอามาหลากหลายสายพันธุ์บอนสีนี่บ่มาแต่บอนสีตัวเดียวอันนี้นะเอามาหลายๆอันนะหลายๆต้นพัดงามได้ป่ะนี่ บ่แม่นต้นเดียวเอานั่นก็เอามาอันนี้ก็เอามาผสมกลมกลืนกันไป <laughs> โอ้ได้การได้การได้การ มีหลายคนบอกว่า คุณตาวิถีไทย ผมจะ เอาบอนสีนี่มาเป็นธุรกิจได้ไหมธุรกิจการค้าก็คือว่าผมจะเพาะพันธุ์บอนทุกอย่างทุกชนิด ทุกประเภทนี่ผมสิรวบรวมมานะทั้งประเทศไทยแน่ทั้งบอนสีของต่างประเทศแน่นะเอามารวบรวมเอามาเพาะเอามาพันธุ์เอามาขยายพันธุ์เอามาผสมนะ และก็ให้มันเกิดความหลากหลายนี่แล้วก็จำหน่ายได้ไหมคุณตาวิถีไทยโอ้ได้เอาเลยนะคุณตาวิถีไทยสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นบอนชนิดใดสีใดประเภทใด ล้วนแล้วเป็นไม้มงคลทั้งสิ้นท่านผู้ชมเอ๋ยและก็ เจริญในหน้าที่การงานเอามาปลูกไว้ในเฮือนเป็นสิริมงคล เป็นมงคลแก่ตัวเองนะเป็นมงคลแก่ตัวเองแก่ครอบครัว ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองติดต่องานธุรกิจการค้าอย่างกับประสบผลสำเร็จได้เวลาที่จะไปสมัครงานนี่ต่างๆนี่ผู้จัดการนี่เอาพวกเธอนั่งลง นั่งลง ไหนเล่ามาสิ ที่บ้านใครมีบอนสีอะไรบ้างเพิ่นว่า คนนึงงง แม่นหยังผู้จัดการ อะไรคือบอนสีบ่จักพอมาคนนี้นะ บอกมาเบิดเลยบอนสีราชินีแห่งใบไม้เป็นต้นไม้มงคล ปลูกไว้ที่บ้านก็จะเป็นมงคลมีเสน่ห์มีวาสนาแก่ตนเองและก็คนที่พบเห็น เห็นไหมคำว่าราชินีนี่หมายถึงว่าเป็นอะไรที่แบบสูงสุดเป็นมงคล มีอะไรที่อยู่ที่เรียกว่าเป็นราชินีคือสูงส่งสูงส่งสูงสุด สูงสุดสูงสุดราชินีนะปาทิโท เว้าออกมาปึ๊บแบบนี้ผู้จัดการเอาพวกเธอกลับไปก่อนนะกลับไปก่อนบัดแล้วโทรเรียกคนนี้นะโทรเรียกคนที่เล่าถึงบอนสีราชินีแห่งใบไม้นี่ โทรยกโทรศัพท์ขึ้นนะ เธอพรุ่งนี้มากรอกใบสมัครนะ แล้วก็อย่าลืมเอาบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่เธอ อธิบายเมื่อตอนกลางวันนี้เอามาให้ผู้จัดการด้วยนะผู้จัดการอยากชมเพิ่นว่า <laughs> ปานอยากได้พระเครื่องเนาะ เห็นบรรยายเรื่องพระเครื่องนี่โอ้เธอไปเอามาให้ผมเบิ่งแน่นะใส่ฮอตแว่นขยายเบิ่งนะอันนี้คือกันนี่ราชินีแห่งใบไม้นี่ <laughs> ปฏิโท เธอเอามาเลยมีไหมมีไหมที่เป็นคู่เป็นอะไรเนี่ย มาแบ่งขายให้ผู้จัดการก็จะซื้อให้นะที่เธอบรรยายมานี่มองเห็นภาพหมดเลยนะมองเห็นภาพหมดเลยและก็มีหลากหลายสายพันธุ์มีหลากหลายสีสันด้วยนี่ มาแล้วผู้จัดการจะพาเธอไปดูที่หลังบ้านนะ ปอไปเบิ่งหลังเฮือนเรามีแต่บอนสีหลากหลายสายพันธุ์บอนสีราชินีแห่งใบไม้เราว่านี่พวกเธอมาดูนี่ไม่ใช่แต่เธอที่ปลูกบอนสีนะ ผู้จัดการก็เล่นเหมือนกันนี่เห็นไหมเต็มพรึดเลยนะมีแต่ต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ทั้งนั้น <laughs> เรามันสปีชีส์เดียวกันเพิ่นว่าโอเคมาทำงาน เลิกงานเราก็มาคุยกันเรื่องบอนสี เวลาทำงานเราก็เป็นผู้จัดการกับลูกน้องนะโอเคโอเคพรุ่งนี้ หมายถึงว่าหลังจากที่เข้าสมัครงานแล้วเราพามาเบิ่งหลังเฮือนเรานะหลังสำนักงานมีแต่ต้นบอนสีทั้งนั้นเลยนะมีแต่อันงามๆอันนี้แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์แห่งต้นไม้เนาะท่านผู้ชม เสียงนกเสียงกากับบรรเลงเพลง ฮ้องจกจกแจ๊กแจ๊กประกอบให้คุณตาวิถีไทยนะฟังดูต้นไม้เสียงนกฮ้องก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กจุ๊บจิ๊บจิ๊บนะ <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ อาจารย์ ต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้นี่ อาจารย์จะไม่เอาไปเป็นวัตถุ มวลสารเพื่อเข้าพิธีประกอบพิธีวัตถุมงคลเหรอ ใครว่าตัวนี้แหละเป็นมวลสารลำดับต้นๆเลยแหละที่อาจารย์จะเอามาเข้าพิธีเพื่อที่จะประกอบ ทำเป็นวัตถุมงคลเพิ่นว่าอาจารย์ก็ดี เธอฟังชื่อสิ ราชินีแห่งใบไม้เนี่ยมันสูงสุดของต้นไม้ทุกอย่างแล้วเป็นแม่ เป็นราชินีของทุกอย่างนะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยพออาจารย์เว้าไปนั้นแหละก็ขนลุกลูกน้องดีใจดีใจสิได้ของดีไปนะหลังจากที่เอาบอนสีราชินีแห่งใบไม้อันนี้ไป เป็นมวลสาร วัตถุมงคลนะประกอบเข้าพิธีสิได้ราชินีแห่งใบไม้อันนี้มาเป็นเครื่องรางของขลัง มีเสน่ห์มีวาสนานะและก็เป็นคนที่โอ้ มันสุดยอดอ่ะมันสุดยอดไป สุดยอดของวัตถุมงคลก็แล้วกันล่ะถ้ามีราชินีแห่งใบไม้ราชินีฟังเบิ่งได้ ราชินีนี่มันสูงสุดของวัตถุมงคลแล้ว <laughs> โอเคเนาะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสก็ ใกล้ไกลก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 นะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกนะ ปกป้องคุ้มครองท่านและก็ครอบครัวของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อน และก็สิ่งชั่วร้ายต่างๆ สิ่งอัปมงคลต่างๆ ให้ออกไปไกลๆ ให้มีแต่สิ่งเป็นมงคล โชคดีมีชัย สุผู้สุคน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม
อันนี้มันแหละ